สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไปรษณีย์กลางบางรักนะครับ ก็เจอกับน้องสามตัวนี้อีกแล้วนะครับผมเป็นสุนัขตุ่นปากเป็ดแล้วก็เสือนะครับผมมาสคอตจากห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลนะครับ อ่าในที่ในฐานะที่เซ็นทรัลครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี นะครับ ก็วันนี้ก็มี มาวางตรงนี้นะครับผมตรงไปรษณีย์กลางบางรัก อาจจะมีรถผ่านอะไรเล็กๆน้อยๆหรือคนเดินผ่านอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะผมคงไปห้ามเขาไม่ได้นะครับว่าจะให้ใครวิ่งหรือจะให้ใครไม่วิ่งหรือให้ใครขับรถผ่านหรือไม่ให้ใครขับรถผ่านเนี่ยผมไม่ทราบนะครับ แต่แน่นอนครับสีเปลี่ยนเรื่อยๆคุณจะสังเกตได้ว่าด้านหลังฉากของเจ้าสามตัวนี้ครับจะเปลี่ยนสีอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นน้ำเงินนะครับ ม่วง หรือว่าชมพูหรือว่าแดง นะครับหรือว่า จะส้ม นะครับหรือเหลืองหรือเขียว อะไรก็แล้วแต่แต่จะมีสีกระพริบกระพริบนิดนึงนะครับตรงนั้นยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า อาจจะเป็นการขัดข้องของสีเนาะยังไงคงห้ามกันไม่ได้นะครับแต่เป็นว่า คุ้มค่าแน่นอนนะครับ โอเค นะครับ อ่าโอเคนี่ครับเน้นๆครับสวยขนาดนี้ นะครับ โอ้จะบรรยายอะไรอีกไหมเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันเดี๋ยวผมขอพูดเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับอ่าสามตัวนี้นะครับผมที่มาวางที่ไปรษณีย์กลางบางรักใช่ไหมครับวันนี้วันแรกผมตอนที่ผมถ่ายทำเนี่ยเป็นวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบเก้ากันยายนนะครับแล้วก็เหลือเวลาอีกสามวันก็คือวันศุกร์ที่สามสิบกันยายนเสาร์ที่หนึ่งตุลาคมและก็อาทิตย์ที่สองตุลาคมนะครับก็มีสามไม่ทั้งหมดสี่วันนะที่มาวางตรงไปรษณีย์กลางบางรักนะครับผมยังไงก็ถ้าสนใจก็แวะเวียนมาถ่ายรูปกับเจ้าสามตัวนี้ได้นะครับ โอเคเราไปพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ